สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการโมตู้เชื่อมให้ไฟนิ่งขึ้นแรงขึ้นนะครับสำหรับของตัวผมเองนะครับผมตัวนี้ใช้งบประมาณที่ ไม่มากนะครับ วันนี้ผมใช้อะไหล่เก่าที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ จากอะไหล่เก่า power supply นะครับผม จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่เป็น step แรกนะครับ ผมจะลองดูว่า ถ้าโมแบบนี้ ไฟมันจะนิ่งไหมจะใช้งานได้ปกติไหมนะครับ มาดูกันครับว่าข้างในผมทำอะไรไปบ้าง อันนี้คือผมได้ทำการ modify เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมจะมาแนะนำหรือบอกว่าผมทำอะไรไปนะครับผม ตัวแรกคือ อุปกรณ์ข้างในนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม จะประมาณนี้ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับว่าถ่ายตอนกลางคืนนะครับ ขั้นแรกก็คือ ผมจะทำการเปลี่ยน capa นะครับ capacitor ของเดิมมันอยู่ข้างในนะครับ มีอยู่แค่2ตัวนะครับ เป็นค่า 470 ไมโคร 400 โวลต์นะครับ 2 ตัว ผมก็เลยได้ทำการ modify เพิ่ม capa เข้ามาอีกนะครับ เพิ่ม capa เข้ามา ผมเอาไว้ตรงนี้นะครับ เพิ่มเข้าไปอีก 3 ตัวนะครับ โดยใช้ 470 ไมโครนะครับ 3 ตัว ขนานกันแล้วก็ โยงสาย เข้ามาต่อกับ capacitor ข้างหลังเลยนะครับผม แล้วก็ จุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผม มองว่าน่าจะเป็นคอขวดนะครับ ก็คือกระแสก็จะสามารถวิ่งมาได้น้อย ผมก็เลย เพิ่ม bridge ไดโอดเข้าไปอีก1ตัวเลยนะครับ อันนี้คือตัว ที่ผมเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ ตัวเดิมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนแรกว่าจะโยงสาย เอามาติดระบายความร้อนก็คือ อันนี้ก็คือจะทดลองก่อนนะครับ ว่ามันจะ ใช้งานได้ดีขึ้นไหมนะครับ ถ้ามันใช้งานได้ดีขึ้น ผมก็จะย้ายจากจุดนี้เอามาไว้ ติดบน heatsink เพื่อให้มันระบายความร้อนนะครับ แล้วก็จุดที่3จะเป็น choke coil นะครับ choke coil จะเป็น choke coil ตัวนี้ ของเดิมมันจะเป็นบาร์อลูมิเนียมนะครับ ของเดิมมันจะเป็นบาร์ตัวนี้ ก็เลยเปลี่ยนเป็น choke coil ทองแดงนะครับ ตัวนี้เป็น choke coil ทองแดง เพื่อที่จะในการ arc จะไฟมันก็จะเสถียรขึ้นนิ่งขึ้น arc ง่ายขึ้นนะครับผม ตัวนี้มันน่าจะเป็นของตู้เชื่อมนะครับ ผมก็ได้มา จากร้านขายของเก่านะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้ว step ต่อไป ผมก็จะมาพันแกนตัวนี้ใหม่เลย เพราะว่าแกนเดิมอ่ะ มันเป็นอลูมิเนียมเคลือบน้ำยานะครับ มันไม่ใช่ทองแดงแท้ ผมก็เลยว่ามีแนวโน้มว่าจะมาสอนเพื่อนๆพันหม้อแปลงด้วย ตอนนี้ก็คือขอลองทดสอบแบบนี้ก่อนว่า มันดีขึ้นไหมหรือไม่ว่ามันเป็นยังไง ถ้ามันไม่ดีขึ้น เดี๋ยว จะมาพันขดลวดใหม่ เอาทองแดงแท้เข้าไปแทนเลย นะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยว ผมจะทำอีกคลิปหนึ่งในการทดสอบก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วนะครับ ยังไงก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับ ดูด้วยนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับผม